เดี๋ยวมาดูประเด็นในเชิง macro economic สักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
ครับ
กรณีที่ทางคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เปิดเผยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยสามสิบกันยายนภายหลังจากการประชุมรัฐสภา จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษต่อในทันทีนะฮะเพื่อที่จะทำการพิจารณาโครงการคนละครึ่ง plus รวมถึงมาตรการอื่นๆอีกหลายวาระ อาทิการอนุมัติใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอภิปรายนโยบายรัฐบาลเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะนายกท่านก็ระบุว่าเป็นเรื่องดีในการรับฟังข้อเสนอนะครับโดยจะรับฟังคำแนะนำที่ดีและตนเนี่ยได้จดไว้ทุกอย่างนะฮะแล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะการตอบคนที่พูดจาอย่างมีเหตุผลมีจริยธรรมคุณธรรมและตั้งใจพูดเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ครับ อือฮึ
ส่วนการนำเรื่องไม่มีสาระมาพูดหรือสร้างวาทกรรมก่อให้เกิดการดิสเครดิตรัฐบาลตนจะไม่ตอบเพราะได้แสดงหลักฐานทุกอย่างไปหมดแล้วอันนี้เอาภาพรวมก่อนนะ
อ่า ภาพรวม ภาพรวม
ภาพรวมอ่าทีนี้พอเจาะลงมาในเรื่องของความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับโครงการคนละครึ่ง
นะครับ
plus เนี่ย
อือฮึ
ซึ่งเรื่องนี้ทางคุณภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งกำกับดูแลสำนักงบประมาณเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้นะครับว่าโครงการคนละครึ่ง plus นั้นจะแบ่งเป็นสามกลุ่มเป้าหมาย
อือฮึ
ก็จะมีหนึ่งเลยคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนสิบสามล้านคน ซึ่งรัฐเนี่ยจะใช้วิธีเติมเงินเพิ่มงวดเดียว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจากสิทธิ์เดิมสามร้อยบาทโดยที่ไม่ต้องมีการลงทะเบียนใหม่นะฮะแล้วก็จะใช้งบประมาณปี สองห้าหกแปด เนี่ยวงเงินรวม สองหมื่นสองพัน ล้านบาทผ่านกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็จะโอนตรงไปถึงผู้มีรายได้น้อยนะฮะทางตรงเลยนะ
ทางตรงเลย รวดเดียวเลย
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วย
อ่า ใช่นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในระบบภาษี สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ หกสิบ ต่อ สี่สิบ นะครับ คือรัฐสมทบไป สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปในจ่าย สองพัน บาท ก็ใช้ได้ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท อันนี้กลุ่มที่ผู้ที่เสียภาษีก็คือ หกสิบ สี่สิบ นะครับ
เอ่อต้องบอกผู้ที่อยู่ในระบบภาษี
อ่า อ่า ระบบภาษี
จะเสียหรือไม่เสียนั่นก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์แต่อยู่ในระบบภาษี
อ่า อ่า ผู้ ผู้ที่ยื่นนั่นเองถูกไหมฮะอ่า
ยื่นแบบแสดงเงินได้บุคคลธรรมดานะ
อ่า ครับ อือฮึ
แล้วก็กลุ่มที่สามครับ
กลุ่มที่สามก็เป็นบุคคลทั่วไปนะครับ ประชาชนทั่วไปเนี่ย เก้า ล้านคนนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ อันนี้ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือคนละครึ่งเลยนะครับ รัฐบาลก็จะสมทบนะครับ สองพัน บาท ประชาชนก็จ่าย สองพัน บาท อันนี้ใช้ได้ไม่เกินวันละ สองร้อย นะครับ
โอเคก็ดูแล้ว
ครับ
ก็เป็นไปตามหลักการแล้วนะครับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีก็จะได้สิทธิประโยชน์ที่มากกว่า
อือฮึ อ่า อ่า ใช่
ทั้งนี้ในสิทธิ์ของกลุ่มผู้เสียภาษีและประชาชนทั่วไปนะฮะจำนวน ยี่สิบ ล้านคนเอ่อตรงนี้เนี่ยจะมีอันนี้ตามรายงานข่าวนะ
ครับ
จะมีการใช้งบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน สี่หมื่น ล้านบาท โดยวางไทม์ไลน์นะฮะว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมจะมีการเปิดให้ลงทะเบียน โดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในคนละครึ่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งในช่วงปลายเดือนตุลาคมก็จะสามารถเริ่มใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินในฝั่งของร้านค้าส่วนแอปทางรัฐเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการให้สามารถนำมาใช้ด้วยได้ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของงบประมาณปี สองห้าหกแปด ที่ยังเหลืออยู่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านบาทนั้นจะถูกจัดสรรเป็นสองส่วนหลักๆนะฮะก็แบ่งเป็น สองหมื่นสองพัน ล้านบาทเนี่ยสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามที่รายงานไปเมื่อครู่
ครับ
และอีก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้นจะนำไปชำระหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ทั้งโครงการจำนำข้าวและชดเชยในเรื่องของมันสำปะหลัง
อืม
อันนี้ก็แน่นอนนะฮะเพื่อให้ทางธกสเองเขาก็มีเม็ดเงิน
ครับ
ที่จะไปปล่อยกู้ไปสนับสนุนภาคเกษตรกรเนี่ยได้ต่อไป
อ่า อ่าใช่นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของ อ่า ล่าสุดนะครับ ถ้ามีของคุณพลรก็บอกว่าคุณเอกนิตินิติทันประภาสนะครับ รองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็จะมีการเจรจากับธกสนะครับ เพื่อลดภาระหนี้และขยับเพดานหนี้สาธารณะนะครับ ตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ ที่กำหนดไว้ว่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มีช่องว่างมากขึ้นนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า เพื่อเปิดทางให้นำเงินของธนาคารรัฐนะฮะ ไปขับเคลื่อนนโยบายต่อไปนะครับ และรัฐบาลก็ยังเตรียมพักหนี้สำหรับผู้มีหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ควบคุมประมาณ หนึ่งล้านสิทธิ์นะครับ ทั้งหนี้เกษตรกรกับธกส รวมถึงหนี้ธนาคารรัฐอื่นๆ เช่น ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็ส่วนหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล รัฐบาลก็จะมีมาตรการรองรับอีกชุดหนึ่งตามมานะครับ
ฝากคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนนะครับโดยระบุว่าอยู่ระหว่างรอความชัดเจนจากรัฐบาลในการเดินหน้าสนับสนุนให้ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นั้นมีการจัดตั้งบริษัทจัดการสินทรัพย์นะฮะหรือที่เรียกกันว่า เอ เอ็ม ซี เพื่อที่จะดึงหนี้เสียเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลไกการบริหารจัดการนะครับซึ่งความคืบหน้าก็ได้มีการเตรียมกฎเกณฑ์เงื่อนไขและกติกาต่างๆไว้พร้อมแล้วหากรัฐบาลพิจารณาแล้วเล็งเห็นถึงประโยชน์และความเหมาะสมก็สามารถสั่งการให้เดินหน้าต่อได้ทันที ฝ้าของคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมกรรมการบริหารสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส ก็ระบุนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำหุ้นรับโครงการคนละครึ่ง plus ก็จะมีกลุ่มค้าปลีกนะครับอย่าง ซี พี Extra ซี อาร์ ซี ดูโฮม บี เจ ซี แล้วก็ ซี พี โอ
อืมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มอาหารนะก็จะเป็นพวกหุ้นของเซเป้คาราบาวกรุ๊ปนะครับ ที เค เอ็น นะครับโอสถสภาหรือ โอ เอส พี แล้วหุ้น M นะครับ เอ็ม เค Suki แล้วก็กลุ่มวัตถุดิบนะครับอย่าง ที วี โอ เค เอส แอล ที ยู และก็ ซี พี เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามกลุ่มใหญ่นะฮะที่จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับ
ซึ่งถ้าตามหลักการตรงนี้เนื่องด้วยว่ามันจะมีการนำเอางบประมาณของปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย
อือหือ
มาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะฮะก็ทำให้เชื่อว่าน่าจะต้องมีการเร่ง การประชุม
ครับ
นะฮะเพื่ออนุมัติเนี่ย
อือหือ
ให้แล้วเสร็จก่อนที่จะหมดปีงบประมาณนี้
อ่า ใช่
ก็ถ้าตามเวลาเนี่ยมันคือ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาที
เออ ใช่
คืนนี้
คืนนี้นะคืนนี้
ต้องอนุมัติ
ต้องอนุมัติก่อนคืนนี้นะครับ
นะฮะ
อ่า
ซึ่งการประชุมรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็กำหนดจะเสร็จสิ้นในวันนี้แต่อย่างที่ท่านก็ทราบดีนะฮะว่าการประชุมสภาบางที
ใช่ ครับอือฮึ อือฮึ
มันมีการอภิปราย
ครับ
แล้วก็ยืดยาวกัน
อืม
จนก็ทำให้เกิดความกังวลในบางส่วนว่าเอ๊ะมันจะทันการประชุมครม.นัดพิเศษเพื่ออนุมัติ
อือฮึ
เรื่องนี้หรือเปล่าเพราะถ้าไม่ทัน
อ่า ครับ
มันจะกลายเป็นว่าไม่สามารถใช้งบของปีหกแปดได้
ครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไร
อืม
นะแต่ทีนี้ มันก็มีความคืบหน้าล่าสุดมาจากฝั่งของดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสท่านรองนายกและรัฐมนตรีคลัง
ครับ
ที่อาจจะต้องไปติดตามดูข้อมูลนะเพราะ
อือฮึ
ล่าสุด
อือฮึ
ที่ท่านให้สัมภาษณ์มาเนี่ย
อ่า
ดูแล้วมันเกิด question mark
ครับ ใช่
ว่าเอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่อ
อืม
อ่ะท่านเอกนิติระบุไว้อย่างไร
ก็ระบุว่าในเย็นวันนี้นะครับ การพิจารณาอนุมัติการดำเนินการโครงการคนละครึ่งนะครับ ไม่ทันการพิจารณาการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ แต่จะนำเข้าสู่การพิจารณาสัปดาห์หน้า ส่วนสาเหตุที่ไม่ทันจะขอชี้แจงภายหลัง และพร้อมยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งจะดำเนินการได้ทันในเดือนตุลาคมนี้แน่นอน
อ้าวโอเค
อ่า ครับ
เอ่อ อันดับแรก
อือฮึ
ถ้าท่านเอกนิติบอกว่าวันนี้เรื่องของ
อือฮึ คนละครึ่ง
คนละครึ่ง plus
อ่า
ไม่ได้เข้าครม.นัดพิเศษ
อ่า
นะมันก็เกิดคำถามขึ้นว่าอ้าวแบบนี้โครงการแท้งไหม
ครับ อืม อ่า ก็เขายืนยันว่าไม่แท้ง ดรบอกว่าไม่แท้ง
อ่าอันนี้เบื้องต้นไงคืออ่าอันดับแรกเลยยืนยัน
ไม่แท้ง อือฮึ
ว่าโครงการนี้ยังเดินหน้าตามไทม์ไลน์
เดิน ตามไทม์ไลน์ครับ
อ่าส่วนที่ว่าไอสาเหตุที่ทำให้มันเข้าไม่ทัน
อืม
ช่วงเย็นวันนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวจะต้องไปเข้าการประชุมครม.นัดหน้าเนี่ย
อือ อือฮึ
เดี๋ยวเขาจะมาชี้แจง
ครับ
นะฮะเหตุผลอีกอีกคราหนึ่ง
อีกคราหนึ่ง อีกคราหนึ่งนะ
โอเค
นะครับ
งั้นแต่ยืนยันนะคือสาระสำคัญยืนยันว่า
ครับ อือฮึ
โครงการคนละครึ่ง plus และอื่นๆยังเดินหน้าตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้
ครับ ใช่ แล้วก็จะมีการนำเข้าในพิจารณาในสัปดาห์หน้าสำหรับเรื่องนี้นะครับ
อ่าโอเคตรงนี้ต้องอาจจะต้องไปดูในเรื่องของข้อกฎหมายกันแล้วนะครับ
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าถ้าตามความเข้าใจ
อือฮึ อ่า
นะว่าถ้าจะใช้งบปีหกแปดมันก็ต้องอนุมัติ ก่อนที่จะหมดปีหกแปด
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งตามปีงบประมาณเนี่ยยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีคืนนี้
อือฮึ ครับ เออ
นั่นคือสุดท้ายละ
อ่า สุดท้ายแล้วในปีงบประมาณปีหกแปด
เพราะมันจะปิดปีงบประมาณลงแล้ว
อ่าใช่
นะฮะแต่ท่านเอกนิติบอกว่า
ครับ อือฮึ
ต้องไปประชุมรอบหน้าแต่ยังเดินหน้าตามแผน
อืม อ่า
ไม่สะดุดติดขัดอย่างไร
อ่าใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด
อือฮึ
กรณีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ